สวัสดีครับต่อ อี พี ที่สองนะครับผม ดูขึ้นมาชั้นบนเรื่อยๆ ความสวยงามของน้ำตก จะมีเรื่อยๆ ขึ้นมาสูงเท่าไหร่ยิ่งดี โอ้โอ้โอ้ อันนี้เขาเรียกน้ำตก ตาเถร โอ้ ความสวยงามของน้ำตก ถ้านะฝนมาปุ๊บเนี่ย แบบนี้มันจะน้ำจะเยอะแต่นี้ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว น้ำอาจจะน้อยสักหน่อย ความสวยงาม สุดยอด ไหลแรงมาก ตกตรงนี้ตรงนี้เป็นน้ำ ดูข้างล่าง โอ้ ขึ้นไปดูข้างบนเออเป็นยังไง โอ้ แรงมากเลย ท้ายโลดไปนะ สวยสวยสวยงามมาก อ่ะ เอางามๆเด้อ ยังสวยเลย ผมขึ้นมาชม ตรงนี้ตรงตรงน้ำลงมาสวยงามมากครับผม ดูข้างบน ข้างบนก็มีคนอีก เดินขึ้นไปเรื่อยยิ่งสวยโอ้โห เป็น ยอด แต่เดินขึ้นมาไกลแล้วนะได้ถึงยอดเขาแล้ว แต่น้ำก็เริ่มแรงแรงแรงมาเรื่อยๆ มี คนเล่น ดีสวย นี่มากับแม่บ้าน กับพรรคพวก กันหลายๆคนแต่เขายังไม่ขึ้นมา เสียงน้ำโอ้ สวยสวยสวย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้ากันแล้วกัน สวัสดีครับ